4 ข้อที่มือใหม่อยากเปิดร้านเกษตรต้องรู้ สวัสดีครับ ผมชื่อเต้ยจากร้านอำนวยการเกษตร จังหวัดปทุมธานีทำร้านเกษตรขายส่งมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่ก็ 40 กว่าปีแล้วครับ ทางพื้นที่ทางร้านนี้ก็จะเป็นนาข้าวเป็นหลักประมาณ 70%อีก 30%เป็นพวกพืชผักแล้วก็สวนครับ 4 ข้อที่มือใหม่อยากเปิดร้านเกษตรต้องรู้ ข้อที่ 1 เราต้องรู้ว่าพื้นที่ที่เราตั้งปลูกอะไรบ้าง แล้วเราต้องประมาณการยอดขายยอดซื้อสินค้า 1-2 เดือนก่อนที่ฤดูกาลปลูกจะเริ่มขึ้น ข้อที่ 2 กระแสเงินสดสำคัญมากครับ เงินลงทุนหมุนเวียนในร้าน เราต้องบริหารสินค้าในร้านให้ดีๆ สต็อกสินค้ามีส่วนสำคัญอย่างมาก ร้านค้าส่วนใหญ่จะไม่สามารถสต็อกปริมาณสินค้ามากๆได้ในเวลาเดียวกัน เราต้องกระจายความเสี่ยงในการบริหารกระแสเงินสดให้ดี ข้อที่ 3 การจัดซื้อเชิงรุก สมัยนี้เราไม่จำเป็นต้องรอพนักงานขายหรือเซลแมนเข้ามาขายสินค้าให้เราได้แล้ว เราสามารถหาราคาสินค้าได้จากออนไลน์ เช็คราคาสินค้าได้จากหลาย ๆ ทาง ข้อที่ 4 ผมใช้ระบบ POS จัดการร้านค้า สามารถรู้ยอดขายต้นทุนกำไร สต็อกคงเหลือ สั่งสินค้าและจัดโปรโมชั่นได้ง่าย เดี๋ยวนี้ระบบ POS ราคาไม่แพงแล้วครับ ดีกว่าเราขายไปแต่ไม่รู้ว่าเรากำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีเทคนิคในการบริหารร้านยังไงบ้าง เพื่อนๆ สามารถสั่งซื้อสินค้าจากร้านอำนวยการเกษตร ที่ Agrimomo ตลาดกลางค้าส่งปุ๋ยยา รวมดีลเลอร์ขายส่งทั่วไทย และสินค้ากว่า 10,000 รายการ ได้แล้ววันนี้ที่ www.agrimomo.com หรือ แอดไลน์ @agrimomo ไปช็อปกันเลยจ้า